มาสนใจในเรื่องของการเป็นนักมวยได้ยังไง
ค่ะ
คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็คือที่บ้านของหนูนะคะก็เป็นค่ายมวยด้วยค่ะคุณพ่อก็ชื่นชอบมวยไทยตั้งแต่เด็กค่ะก็เลยเหมือนดูตั้งแต่เด็กใช่รอบข้างหนูก็จะเป็นแต่เด็กผู้ชายใช่ไหมคะเพราะว่าก็จะเป็นค่ายมวยแล้วก็ที่บ้านก็พ่อทำร้านตัดผมชายด้วยค่ะทีนี้เวลาเล่นกีฬาหรือว่าเล่นกับพี่ๆในค่ายเนี่ยก็จะเป็นเด็กผู้ชายหมดหนูก็เลยจะมีนิสัยแบบว่าเลียนแบบเด็กผู้ชายก็จะดูเป็นห้าวๆหน่อยค่ะ
เออ <chuckles> ดูเผิน ๆ เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเป็นแบบว่าสายลุยสายบู๊นะ ปรากฏว่า
ค่ะ
ห้าว บู๊ ลุย ตั้งแต่เด็ก ๆ เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่พี่เขาทำยังไงหนูก็ทำตามเลียนแบบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยคงจะเชียร์แหละ เพราะคุณพ่อก็ทำค่ายมวยอยู่แล้วใช่ไหมคะ คุณพ่อเป็นนักมวยด้วยไหม?
ใช่ค่ะ พ่อเป็นนักมวยเก่าด้วยค่ะ
พ่อเป็นนักมวยเก่า แล้วก็ทำธุรกิจร้านตัดผม
ค่ะ
แล้วก็เปิดเป็นค่ายมวยไปด้วยแล้วคุณแม่ล่ะคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ คุณแม่ของหนูก็ค้าขายธรรมดาค้าขายของชำนี่ค่ะ
ค่ะ คุณพ่อคงเชียร์แหละ ถ้าเราชอบมวยอะนะ แล้วคุณแม่ล่ะว่ายังไงบ้าง?
ค่ะ คุณแม่นี่ห้ามเด็ดขาดเลยค่ะญาติทาง
<laughs>
คุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคือ
<chuckles>
อย่าไปทำแย้งกันหมดทั้งบ้านเลยค่ะ
<chuckles> แล้วห้ามได้ไหม?
ก็แอบไปต่อยกับคุณพ่อค่ะ
ตอนเด็ก ๆ เรียนหนังสือที่ไหน?ค่ะ
ประถมกับมัธยมหนูก็เรียนที่อำเภอจอมทองเนี่ยนะคะเป็นโรงเรียนประจำอำเภอค่ะคือโรงเรียนจอมทองค่ะ
ทำไมถึงมีความฝัน แล้วก็เดินเข้าสู่เส้นทางการเป็นหมอคะ?
อ๋อก็จุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะก็คือคุณตาหนูประสบอุบัติเหตุค่ะแล้วก็ทีนี้เขาก็เลยป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะใช่ตอนนั้นก็เลยต้องทำกายภาพบำบัดให้คุณตาด้วยพร้อมกับคุณหมอกายภาพแล้วก็คุณหมอแผนไทยอย่างนี้หนูก็เลยสนใจที่อยากจะเรียนด้านนี้ด้วยแล้วก็สามารถเอามาประยุกต์กับกีฬาที่หนูชอบได้ด้วยค่ะแบบ
อืม อืม อ๋อ
ทำกายภาพอะไรให้กับนักกีฬามวยอะไรประมาณนี้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรเงี้ยค่ะ
หมอปิ่นจบหมอที่ไหนคะ?
หนูจบเอ่อการแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ค่ะ จบมากี่ปีแล้ว?
จบมาได้ปีหนึ่งอยู่เลยค่ะ
ค่ะแต่การเป็นแพทย์สนาม
เพิ่งเรียนจบ
เพิ่งเรียนจบแต่ว่าการเป็นแพทย์สนามเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่?
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะที่เริ่มเป็นไวรัลขึ้นมาค่ะ
อืม
ก็คือปกติแพทย์สนามที่เขาคุ้นชินก็จะเป็นเอ่อคุณหมอที่อายุเยอะหรือไม่ก็จะเป็นผู้ชายใช่ไหมคะอ่าแต่หนูก็จะเป็นเด็กผู้หญิงเขาก็เลยไม่คาดคิดว่าจะมาอยู่สนามมวยอะไรประมาณนี้
อืมอือ อืม
แล้วก็โปรโมเตอร์ค่ะเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าหนูไปเรียนสายการนี้มาเขาก็เลยติดต่อหนูมาว่ามาช่วยลุงหน่อยไหมที่รู้จักกันตั้งแต่เป็นนักมวยค่ะ
อืมค่ะ อืม อืม
ใช่มาช่วยคุณลุงหน่อยไหมคุณลุงจะจัดงานที่นี่นะมาเป็นแพทย์สนามให้หน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตอนที่ชกมวย แล้วก็มีชื่อฉายาในวงการมวยว่า ดอกไม้งาม บุญลานนามวยไทยเนี่ย ตอนนั้นอยู่ในช่วงไหนคะ?
ตอนนั้นคือเรียนจบแล้วค่ะแล้วก็ตอนที่หนูชกมวยแรกๆตอนอยู่มัธยมหนูชื่อปิ่นหทัยเอกบาร์เบอร์ค่ะก็คือเป็นค่ายมวยของคุณพ่อหนูค่ะ
แล้วตอน ตอนที่อยู่มัธยมชก ชกมาหลายเวทีไหมคะ?
ค่ะก็รวมๆประมาณสามสิบแปดไฟท์ค่ะ
ชกมากี่ครั้งแล้วจำได้ไหม? สามสิบแปด ไฟต์
ใช่ค่ะ
โอ้โหขวาอ้าวครับต่อยมันขวาคืนครับเป็นอะไรต่อยมันขวานี่ครับด้านหน้าตีด้วยเข่าขวาซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่งแสงเพชรพยายามโต้ด้วยเข่าซ้ายวางแข้งขวาครับ
โอ้โฮ แล้วก็คือแบบเป็นแชมป์ อะไรอย่างงี้ไหม ตอนที่เราอยู่มัธยม?
ก็พอได้แชมป์แถวภูธรบ้างค่ะแล้วก็มีไปชกต่างประเทศด้วยค่ะ
แน่ มีไปชกต่างประเทศด้วย ไปที่ไหนยังไงคะ?
ตอนนั้นก็ไปชกที่ประเทศจีนค่ะโดยกติกา เค วัน ค่ะ
อ๋อ เป็นมวย เค วัน แล้วชนะไหม?
ใช่ค่ะ แพ้แพ้คะแนนค่ะแพ้คะแนนเขาค่ะแพ้คะแนนนักชกจากประเทศจีนค่ะ
下咧都真係好傷下。我哋廣東人經常有一句説話就叫做真係頂你個肺嘅。係啦，繼續係咪睇下係咪頂佢個肺？
อย่าเดินตามเป็ดต้อนเข้ามุมนี่เป็ด
唉，好啦，即係呢啲叫做真係拳拳有力，下下都到位嘅，係真係。
ทีนี้พอสอบติดแพทย์ ตั้งใจเรียนปริญญาตรีก็เลยหยุดไปใช่ไหม เลยหยุดชกไปตั้งแต่เริ่มเรียนหมอ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นก็ ใช่ค่ะก็คือหนูไม่มีเวลาไปซ้อมกลัวจะทำได้ไม่ดีก็เลยตั้งใจเรียนอย่างเดียวค่ะตอนนั้น
อืม
ก็คือหายไปจากวงการเลย
อืม
อ่าแล้วก็เพิ่งกลับมาในรูปแบบใหม่
อา อย่างงี้นี่เอง หายไปจากวงการนับตั้งแต่ที่ชกมวยในชั้นมัธยม
ค่ะ
ตอนนั้นเรียนชั้นมัธยมอยู่
ใช่ค่ะ
พอเรียนหมอก็ไปตั้งหน้าตั้งตาเรียนจนจบปริญญาตรี จบหมอมาทีนี้กลับมาโฉมใหม่ไปเป็นแพทย์สนามมวยเลย
ในสนาม
อย่างงี้
ใช่ค่ะ
พอมีคนไปเห็น ไปเจอ ไปแชร์ใน Social เนี่ย ก็เลยทำให้คน
ค่ะ
กล่าวขวัญถึงใช่ไหม?
ใช่ค่ะ ก็กลายเป็นที่สนใจในวงการมวยแล้วก็เอ่อที่เขาแชร์กันนะคะ
อื
ที่เขาถ่ายคลิปหนูไปลงด้วยอะไรด้วยใช่ค่ะเลยได้กลับมาอยู่วงการมวยเหมือนเดิม
ม เลยได้กลับมา ค่ะ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าคุณหมอปิ่นเองเนี่ย งานหลัก ๆ อยู่ที่ รพ.สต.
รพสต
สบแปะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสบแปะ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
อันนี้คืองานหลัก แล้วก็
ใช่ค่ะ
มีงานเสริมหรืองานอดิเรกไปเป็นแพทย์สนาม
แพทย์สนามมวยค่ะใช่ค่ะ
ที่เวทีมวย อ้อ